Hello, my student in grade six. Welcome once again to our English class today. And today, you and me, we are going to study or to learn about reading. How much you understand in your reading, how much you can translating. So, I will teach you with the te- the lesson of teaching. You will learn, you will understand, and you can translating the vocabulary or the passage that you see as well. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูยานั่นเองนะคะครูยามีความสุขมากเลยที่ได้กลับมาสอนวิดีโอออนไลน์กับเด็กๆทุกคนในวันนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะไปทำในวันนี้นั่นก็คือ การอ่านนั่นเองเหมือนกิจกรรมที่ครูยาให้เราทำในห้องเรียนเลยนะคะ ก็คือให้เราอ่านบทความสั้นๆนะคะ แล้วให้เราการนั่นเองก็คือเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในหนึ่งข้อมันจะมีอยู่สามช้อยก็คือข้อ A ข้อ B แล้วก็ข้อ C ใช่ไหมคะ ให้เราอ่านดูบทความเสร็จปุ๊บ เราไปอ่านคำถามมัน พออ่านเสร็จปุ๊บ เราก็วงข้อที่ถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็คือครูยาจะมีกิจกรรมนั้นมาให้เราทำนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่น เด็กๆจำได้ไหมคะ ที่ครูยาบอกว่า ครูยาจะมีคำศัพท์มาให้ทุกๆครั้งที่เรามีคาบเรียนนะคะ อาจจะเป็นบางครั้งมีคำศัพท์ห้าคำบ้าง เก้าคำบ้าง หรือสิบคำบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะว่าครูยาเนี่ยจะเอามากี่คำนั่นเอง แล้วครูยาเคยบอกเราแล้วใช่ไหมคะลูกว่าถ้าครูยาให้เสร็จแล้วนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ครูยาจะให้เราเลือกคำศัพท์ที่ครูยาให้อ่ะอย่างเช่นในหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราเจอกันอยู่สามครั้งอ่ะในสามครั้งนี้ก็คือจะมีคำศัพท์ต่างๆที่ครูยาเอาให้จะมีห้าคำบ้างสิบคำบ้างเก้าคำบ้างแล้วแต่นะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาอันไหนมาอัดวิดีโอแล้วก็ส่งครูยานะคะ อย่างเช่น เราอาจจะพูดคำว่า notebook notebook แปลว่าสมุดจดบันทึกอ่าคำที่สองเป็นคำว่า book book แปลว่าหนังสืออ่าหรือว่าคำที่สามเราอาจจะเอาคำว่า cat Cat ที่แปลว่าแมว นั่นเอง หรือต่อไปเป็นคำว่า dog แปลว่าสุนัขอ่าแล้วคำที่ห้าเอาคำว่า yellow ซึ่งมีความหมายว่าเป็นสีเหลือง ถามว่าได้ไหม ได้ค่ะ แต่คำศัพท์เหล่านั้นที่เราเอามาอ่านเนี่ยจะต้องเป็นคำศัพท์ที่ครูยาเอามาให้เราในห้องเรียนหรือว่าในวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะอ่าซึ่งคำศัพท์ในวันนี้ที่ครูยาเอามาให้นะคะ จะเป็น rooms and areas of a house คำว่า rooms ในที่นี้หมายความว่าเป็นห้องหลายๆห้องนะคะคำว่า areas หมายความว่าเป็นพื้นที่นะคะ of a house ในบ้านนั่นเอง ซึ่งคำแรกนะคะถามว่าเราดูภาษาอังกฤษแล้วอ่านไม่ออกไม่เป็นไรค่ะครูยามีคำอ่านภาษาไทยมาให้เราด้วยนั่นเองนะคะคำว่า bathroom bathroom หมายความว่าเป็นห้องน้ำนั่นเอง bathroom อ่าที่เราพูดบ่อยๆว่า toilet ถามว่าคำว่า toilet มันแปลว่าห้องน้ำไหมแปลว่าห้องน้ำค่ะ ส่วนคำว่า bathroom ในที่นี้ก็แปลว่าเป็นห้องน้ำเหมือนกัน แต่จะเป็นคำที่สุภาพแล้วก็เป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นคำว่า bedroom bedroom หมายความว่าเป็นห้องนอนนั่นเอง ต่อมาคำที่สามนะคะ เป็นคำว่า den den ซึ่งหมายความว่าเป็นห้องพักผ่อนเพื่อดูทีวี หรือว่าอื่นๆนั่นเอง อย่างเช่นเวลาเราเหนื่อยๆเราก็มานั่งเล่นหรือนอนเล่นที่ห้อง den หรือว่าอ่านหนังสือเราก็เรียกว่าเป็นห้อง den นะคะ ต่อมาคำว่า downstairs downstairs มีความหมายว่าเป็นชั้นล่างนั่นเอง ซึ่งคำว่า down ในที่นี้นะคะ หมายความว่าล่างนั่นเอง เวลาเราเห็นคำว่า down นะคะ มีความหมายว่าเป็นล่าง ส่วนคำว่า stair มันแปลได้ว่าเป็นชั้นนั่นเองนะคะ มีความหมายเดียวกันกับคำว่า floor ที่แปลว่าชั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า hall hall ในที่นี้นะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะใช้เกี่ยวกับหอพักนะคะ ที่มันเป็นอาหอพักต่างๆ เราจะเรียกว่า hall หรือว่าจะเรียกว่าห้องโถงก็ได้นะคะ ในโรงแรมที่มันใหญ่ๆเนี่ย บางทีเขาอาจจะเรียกว่า hall ก็ได้ หรือว่ามันจะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่ครูยายกตัวอย่างมาให้ แต่ว่าไว้ไปถึงก่อนเดี๋ยวครูยาจะอ่านให้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่า kitchen kitchen เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นคำว่าห้องครัวนั่นเอง ต่อไปคำว่า living room living room หมายความว่าเป็นห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ต่อมา master bedroom คำว่า master ในที่นี้นะคะ ก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ มีวุฒิภาวะสูง หรือว่าคนที่เขาเรียนสูงๆ อย่างเช่น พวกด็อกเตอร์นี่เราจะเรียกว่า master นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเราแล้วในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นผู้มีพระคุณที่ใหญ่ที่สุดในบ้านใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็จะเรียกว่าเป็น master bedroom ก็คือจะเป็นห้องนอนของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า upstairs คำว่า up เนี่ยแปลว่าขึ้น หรือว่าแปลว่าบนนะคะอ่าแล้วคำว่า down เมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะคำว่า down ในที่นี้นะคะ มีความหมายว่าล่างใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นมีคำว่า up ตรงนี้ก็คือหมายความว่าเป็นชั้นบนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า lobby lobby ในที่นี้นะคะ ที่ครูยาบอกว่ามันคล้ายๆกับคำว่า hall ที่มันแปลว่าห้องโถงนั่นเองนะคะอ่าส่วนเนื้อหาในวันนี้นะคะ ที่ครูยาจะให้เราทำลงไปในสมุดของเรานะคะ จะเป็นการอ่านนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นคำว่า reading reading หมายถึงว่าการอ่านนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไม reading ของครูยามีหัวใจนะคะ ซึ่งหัวใจก็คือเป็นหัวใจที่แทนเกี่ยวกับเทศกาลแห่งความรักที่ครูยามีให้กับเด็กๆทุกคนนะคะอ่ะซึ่งในที่นี้นะคะ ครูยาจะให้เราดูก่อนเลยคำว่า passage ในที่นี้หมายถึงข้อความนั่นเองนะคะ passage หมายถึงข้อความ ให้เราอ่านนะคะ เดี๋ยวครูยาจะลองอ่านแล้วครูยาจะแปลให้ แต่ถามว่าครูยาจะไปแปลคำถามให้ไหม ไม่นะคะ ครูยาจะไม่แปลคำถามให้ เพราะว่าถ้าครูยาแปลปุ๊บ ความหมายที่อยู่ในหัวข้อนั้นก็คือเรารู้เลย เพราะฉะนั้นครูยาจะอ่านแค่บทความ แล้วก็ครูยาจะให้เด็กๆเนี่ยไปอ่าน เขาเรียกว่าคำถามแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเองนะคะ ซึ่งในหนึ่งบทความจะมีคำถามอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะคะคำนี้เขาบอกว่า Ellen is at a restaurant อ่าเขามีความหมายว่าเอลินเนี่ยเขาอยู่ที่ร้านอาหารนั่นเองนะคะ She eats cookies อ่าหมายความว่าเขากินคุกกี้ใช่ไหมคะ ต่อมา she eats ice cream She eats ice cream หมายความว่าเขากินไอศกรีมหรือว่าไอติมนั่นเองนะคะ ต่อมา she eats cake She eats cake อ่าแปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากินเค้กนั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน แต่ในข้อนี้หรือในบทความนี้ครูยาใจดีให้นิดนึงนะคะ ก็คือยกตัวอย่างมาให้แล้ว หนึ่ง ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นในบทความนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปหาอีก สี่ ข้อมานั่นเองว่าตอบคำไหนนะคะ ครูยาคะแล้วเราจะเขียนลงในสมุดยังไงคะ เราต้องเขียนหมดเหมือนที่เราทำในห้องไหม ไม่ค่ะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดในห้องนะคะ แต่ครูยาอยากให้เราเขียนบทความ เพราะว่าบทความมันสั้นไหมคะลูก มันสั้นมาก ครูยาอยากให้เราเขียนบทความนะคะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งตอบ A อ่า ถ้าข้อหนึ่งมันตอบ A ใช่ไหมคะ เราก็เขียนหนึ่งแล้วก็ A แล้วเราก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องของมันนะคะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องของมันเหมือนกับที่ครูยาให้เราแก้ข้อสอบนั่นเองนะคะ อ่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะครูยาจะอธิบายให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือเอลินเนี่ยเขาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย เขากินคุกกี้นะคะ เขากินไอติม แล้วเขาก็กินเค้กด้วย ซึ่งในที่นี้ในข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่า where is Elin คำว่า where แปลว่าที่ไหนใช่ไหมคะ Where is Elin ก็หมายความว่าเอลินเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ซึ่งจากบทความบทความนี้เขาบอกว่าอยู่ที่ restaurant ก็คือหมายความว่าเธอต้องอยู่ที่อะไรลูก อ่า อยู่ที่ร้านอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบทความนะคะ Adam is a chef. He cooks chicken. He cooks steak. He cooks pork. ในที่นี้นะคะก็หมายความว่า อาดัมเนี่ยเขาอะไรเอ่ย อาดัมเขาเป็นเชฟนะคะ แล้วอาดัมเขาก็อะไรเอ่ย อ่า เขาก็ทำอาหารเมนูไก่นะคะ แล้วก็ทำอาหารเมนูสเต็ก แล้วก็ทำอาหารเมนูหมูนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูต่างๆที่อาดัมทำเหล่านี้เนี่ย มันจะอยู่ในคำถามเหล่านี้นั่นเอง เขาจะมีคำถามมาหลอกเราด้วยนะลูก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกหรือว่าเราจะอะไรให้ดูดีๆนะคะ ซึ่งคำว่า questions ในที่นี้นะคะ questions ก็หมายความว่าเป็นคำถาม อ่ะ ข้อหนึ่งเขาบอก Adam is a อืม อาดัมเขาเป็นอะไรลูก ให้เราไปดูบทความข้างบนนี้นะคะ มันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนลงไป เพราะว่ามันจะเป็นคะแนนของเรานะคะ เมื่อเราเปิดเรียนมาแล้วนะคะ ครูยาจะเช็คนะคะ ว่าใครที่ทำบ้าง ใครที่ดูบ้าง เรียนบ้าง ครูยาจะให้คะแนนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสไลด์สุดท้ายนะคะ ที่ครูยาจะให้เราทำก็คือเกี่ยวกับอะไรเอ่ย บทความเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าทำไมครูยาให้พวกเราอ่านแล้วก็ทำเยอะจังเลย สิ่งที่ครูยาอยากให้เราได้นะคะ ก็คือเรารู้จักอ่าน และรู้จักแปลความหมายนะคะ ว่ามันมีความหมายอย่างไรนั่นเอง เวลาที่ เราทำด้วยตัวเองเนี่ยเราจะได้ทำได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งในความหมายแรกนะคะก็คือ Ben works on a farm Ben เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่สวนนะคะ He grows corn. He grows corn. ถ้าเราไม่รู้คำว่า grows มีความหมายว่ายังไงนะคะ ให้เราไปดูด้านล่างนะคะ ไปดูด้านล่างนี้เลยครูยายกตัวอย่างมาให้คำว่า grows ในบทความนี้หมายความว่าเป็นการปลูกนั่นเองนะคะ He grows corn ก็หมายความว่าเขาปลูกข้าวโพดนะคะ He grows pear อ่า He grows pear ในที่นี้หมายความว่าเขาก็ปลูกถั่วด้วยเช่นกัน ซึ่งในที่นี้นะคะ จะแปลได้ว่าเป็นเม็ดถั่วหรือว่าเป็นถั่วนั่นเองนะคะ ต่อมา he grows carrots. He grows carrots หมายความว่าเขาอะไรลูก อ่า เขาปลูกแครอทด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคำถามด้านล่างนี้นะคะ คำแรกเขาบอกว่า where does Ben work? เขาถามว่าเบนเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนคะลูก อ่า เราก็อ่านบทความนี้นะคะ แล้วเราก็วงคำตอบที่ถูกต้องมานะคะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในกระดาษ หรือว่าในสมุดของเรานั่นเองนะคะ แล้วต่อมาเป็นสไลด์สุดท้ายที่สุดนะคะ ก็คือครูยาอยากจะบอกเราว่า see you in the next E P หมายความว่าแล้วเจอกันใน อี พี ใหม่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบกันไป I would like to say happy Valentine's Day, the day of love ก็คือครูยาอยากจะบอกเด็กๆทุกคนนะคะว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักกับเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็บอกรักกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนสำคัญของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย